มาดามแป้งยืนยันจะทุ่มเงินสร้างสโมสรการท่าเรือให้ยิ่งใหญ่พร้อมชี้แจงที่มาของโลโก้ใหม่ มาดามแป้ง นางนวลพันธ์ล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน และผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลก 2015 ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณถึงสาเหตุที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรการท่าเรือ FC ว่ามีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาสโมสรแห่งนี้ให้ก้าวสู่ทีมระดับหัวแถวในไทยลีก โดยฤดูกาลใหม่นี้สโมสรจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อการท่าเรือเมืองไทยประกันภัย FC ซึ่งจะลงเตะนัดเปิดฤดูกาลด้วยการบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ ส่วนประเด็นโลโก้ใหม่ที่เป็นรูปม้ากำลังพยศบนเกลียวคลื่นกล่าวว่าม้าเปรียบเสมือนสัตว์ที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังและว่องไว ส่วนเกลียวคลื่นเปรียบเสมือนพื้นที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนั่นเอง